ครับทุกท่านอยู่กับผมอาจารย์โต๊ดโตโยต้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็มีรถแต่งสวยๆนะครับ มาอวดพวกท่านอีกแล้วนะครับ จะได้ดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านที่ใช้ Corolla Cross นะครับ เรามีชุดแต่งแบบพิเศษให้เลือก 2 ชุดนะครับ ก็คือ Urban Sport แล้วก็ Adventure นะครับ ราคาจะไม่เท่ากันแล้วแต่สไตล์คนชอบนะครับ แต่คันนี้เนี่ยเป็น Urban Sport นะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่ารายละเอียดมีอะไรกันบ้างนะครับ เรามาเจาะลึกกันดีกว่านะครับ ว่าแต่ละชิ้นมีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มแต่ทางด้านหน้าก่อน ทางด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีสเกิร์ตด้านหน้ามาให้นะครับ ซึ่งสเกิร์ตด้านหน้าเนี่ยมันก็จะมีต่อตั้งแต่ชิ้นนี้มาเลย ชิ้นนี้มาเลยนะครับ ยาวไปจนถึงด้านข้าง นี่ครับ มันจะทำให้ดูรถเนี่ย มีรายละเอียดมากขึ้น แต่ไม่ได้ทำให้รถเตี้ยลงนะฮะ คือมันจะเหมือนกับยื่นออกมาด้านหน้าแค่นิดเดียว เนี่ยแค่นิดเดียวประมาณสัก นิ้วกว่าๆแค่นั้นเอง แต่สวยขึ้นเยอะเลยนะฮะสวยขึ้นเยอะเลย ถัดมาชิ้นที่2ฮะจะเป็นในส่วนของตัวสเกิร์ตข้างฮะ สเกิร์ตข้างเนี่ยก็จะแปะไว้ที่ด้านใต้ของชายน้ำด้านล่างนะฮะ เนี่ยยาวเป็นชิ้นเลยซ้ายขวา นะฮะแต่ว่าอย่าไปเหยียบนะมีสติ๊กเกอร์อยู่ว่า no step ห้ามเหยียบนะฮะ บางทีบางบ้านมีเด็กๆเนี่ยก็ต้องบอกลูกๆหลานๆนะฮะบอกว่าอันนี้มันเป็นอุปกรณ์ตกแต่งสวยงามนะห้ามเหยียบ นะครับ ต่อมาครับชิ้นที่3ครับชิ้นที่3เนี่ยจะมีในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหลังนะฮะคือมันจะเป็นครีบเหมือนมี diffuser ในตัว นะครับ นี่เห็นไหมเหมือนมีครีบรีดอากาศในตัวดูเหมือน รถราคาแพงๆหน่อย ส่วนตัวอาจารย์โต๊ดเองผมชอบนะชุดนี้ผมว่าสวยมาก ว้าว นี่นะครับ ต่อมาชิ้นที่4ฮะจะเป็นในส่วนของ roof spoiler นะฮะหรือว่าสปอยเลอร์บนหลังคานะฮะถ้าของเดิมเนี่ยของเดิมมันจะสั้นๆเล็กๆแล้วมันจะโค้งมนๆมาด้านล่างแต่ตัวนี้มันจะเหมือนกับเชิดเป็นตูดเป็ดขึ้นไปด้านบนนะฮะแล้วมันก็จะดูยื่นออกมามากกว่า นะครับ นี่ ชุดแต่งพวกนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาเนี่ยนอกเหนือจากความสวยงามแล้วมันยังช่วยในเรื่องของการสร้าง downforce downforce ก็คือสร้างแรงลมกดนะฮะเวลาที่คุณขับรถ วิ่งทางไกลนะฮะเกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยมันจะช่วยได้สร้างแรงกดให้รถอยู่นิ่งส่วนสเกิร์ตรอบๆชายด้านล่างทั้งหมดเนี่ยมันจะช่วยจัดระเบียบกระแสลมนะฮะทำให้เข้าเร็วออกเร็วนะฮะไม่ไปกวนใต้ท้องรถไม่ทำให้รถมันลอยนะฮะทำให้ขับขี่ทรงตัวดีนะครับ ชิ้นสุดท้ายนะฮะชิ้นสุดท้ายจะเป็นคิ้วฝาท้ายโครเมียมรมดำนี่แบบนี้มันจะรมดำนะฮะดูใกล้ๆมันจะออกแบบเหมือนทองทอง นิดๆ ใส่แล้วมันก็ดูรถดูดีมีราคาขึ้นมาอีกเยอะเลยนะฮะ อ่ะคันนี้นะครับก็คือเป็นอีกคันหนึ่งที่ติดชุดแต่งนะครับ Urban Sport นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูชัดๆนะครับว่าอย่างคันนี้สีแดงเนี่ยเวลาติดชุดแต่งแล้วเนี่ยมันจะภาพมันจะออกเป็นยังไงนะครับ เริ่มต้นกันตั้งแต่ด้านหน้าก่อนนะครับด้านหน้าก็จะมีชิ้นด้านล่างนะครับ ทำให้ดู รถเนี่ย มันดูมีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นแล้วเหมือนมีชิ้นต่อมาด้านล่างนะครับ ก็เพิ่มความสวยงาม ด้านข้างก็จะมีสเกิร์ตข้างนะครับ มีสเกิร์ตข้างติดมาให้แต่สเกิร์ตข้างนี้ก็แปะไว้เฉยๆนะฮะอย่าขึ้นไปเหยียบนะอย่าเนื้อเป็นบันไดนะฮะ เรามาดูทางด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็จะมีสเกิร์ตด้านหลังนะครับ ตรงกลางก็จะเหมือนเป็นแผ่น diffuser เหมือนแผ่นรีดอากาศในตัวนะครับ ทำให้ดู รถเนี่ยมันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ถ้าในความเห็นส่วนตัวของผมนะ ชุดนี้ถือเป็นชุดที่แบบสวยมากๆนะครับ นี่ให้ดูชัดๆเลย แล้วคันนี้ก็ทำสีหลังคาดำมาด้วย นะฮะ แต่คันนี้ ลูกค้าอาจจะเพิ่งขับเข้ามาเช็คศูนย์นะ ทำสีก็ได้สติ๊กเกอร์ก็ได้นะฮะ แต่คันนี้น่าจะเป็นสติ๊กเกอร์มากกว่า นี่พอดูจากรอยมีรอยต่อชิ้นงานได้เป็นสติ๊กเกอร์แต่ก็สวยเหมือนกันนะฮะแล้วแต่คนชอบ นะครับ เอาละครับสำหรับชุด Urban Sport นะฮะราคาจะอยู่ที่ 23,900 บาทราคารวม VAT แล้วนะฮะแต่ยังไม่รวมค่าติดตั้งนะค่าติดตั้งต้องลองคุยที่โชว์รูมเองนะฮะว่าค่าแรงเนี่ยเปิดจ็อบเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวคิ้วฝาท้ายโครเมียมรมดำเนี่ยอีก 1,800 บาทนะครับทั้งหมดทั้งชุดเนี่ยจะเป็น 25,700 บาทถ้าเกิดบางคนบอกว่าอาจารย์แล้วอย่างนี้มันเอาไปผ่อนลงกับตัวรถได้ไหมผ่อนได้ลงกับตัวรถได้นะฮะเราก็จัดกับ Toyota Leasing เนี่ยก็จะคำนวณแล้วก็จะผ่อนแพงมากกว่าเดิมอีกเดือนละ 484 บาทเท่านั้นเองท่านก็จะได้เป็นเจ้าของชุดCorolla Cross ที่มีชุดแต่ง Urban Sport เหมือนรถคันนี้แล้วนะครับถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอาจารย์โต๊ดด้วยนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยลูกค้าโทรมาเยอะมากนะฮะโทรมาสอบถามนะฮะยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันหน่อยนะฮะจะพยายามสรรสร้างคลิปดีๆมาทุกท่านเสมอๆนะครับ วันนี้ก็ stay safe นะครับอย่าลืมนะครับใส่หน้ากากก่อนออกจากบ้านนะครับแล้วก็เดินทางปลอดภัย enjoy การใช้รถสวัสดีครับ